โอ้โห สวยมากทุกคนตัวนี้
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับที่อยู่ผมบังเอียเซียนปลากัด FC หลังจากที่บังเอียดล้างบ่อเก่าไปแล้วบ่อแรกเนียงล้างเนียงเนี่ย โอ่งเนี่ยโอ่งนี้นะใช่ไหมบังเอียดล้างไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ที่บังเอียดบอกว่าบังเอียดจะล้างบ่อนี้แล้วเนียงนี้แล้วนี่ เนียงนี้แล้ว เพราะว่า วันนั้นล้างเนียงนี้ไปแล้วได้ไปหลายตัวนะแต่ว่าก็จะเป็นหลายสายพันธุ์ก็จะเป็นอีสานมั่ง ผสมนะผสมอีสานแล้วก็ผสมเบญจรงค์ นะครับแล้ววันนี้มีปลากัดย่างบ้างแต่วันนี้ก็จะเป็นบ่อนี้เหลาเป็นเนียงที่สองเนียงนี้ก็เก่าแก่เหมือนกันแหละน้ำเริ่มแห้งแล้วเหมือนกัน นี่ยังไม่เห็นได้ดู นี่คน เนียงนี้ก็เหมือนกัน แป๊บนึงนะเอาหน้าปกก่อน ไหนวะ ไหนทุกคนหน้าปกหายากเลยนี่ เอาหน้าปกแบบเราๆก่อน โอเคได้ หลายคนก็จะสงสัยมึงเนี่ยทำไมชอบทำหน้าปกแบบนี้เพราะ FC ชอบแบบนี้ไง แล้วก็เดี๋ยวบังเอียดก็จะเอามาใส่ในนี้ดีกว่า แต่ว่าบังเอียดเกรงว่าพอเราเอามาใส่ในนี้นะ มันก็จะหลวดออกนะเพราะว่าปลากัดนะถ้าเราไม่เอาอะไรมาปิดมันจะหลวดออกบังเอียดพาใส่ในนู้นดีกว่า ในนู้นเพราะว่าในนู้นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเดี๋ยวบังเอียดก็เติมน้ำเรื่อยๆแล้วก็สองบ่อนี้เราค่อยมาล้างอีก EP ต่อไปมา เดี๋ยวเรามาล้างอันนี้ก่อน คือมาดูว่าเราจะเหลือปลาอะไรบ้างอยู่ในนี้นะ มา let's go ไม่พูดมาก กดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันเลยทุกคนชิบเร่ มาทุกคนมาตักกันเลยเดี๋ยวบางอย่างก็จะใส่ปลาในนี้เหมือนเดิมนี่มันก็จะตั้งไว้ตรงนี้ โอเคแต่ว่ามดเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเอาน้ำมาฉาดก่อนนะมดเยอะจริงๆอะตรงนี้ เรียบร้อยปะนี้ มันเยอะเกินไปแล้ว มดมันเยอะเกินไปแล้วทุกคน โอเคเยอะแล้ว เราต้องเอาน้ำมาฉาดมันจะได้ไม่เยอะ เพราะมดมันอยู่ยากเวลามีน้ำไปก่อน โอเคได้ นี่เราหมดน้ำไป1 กิโลแล้ว แล้วเราก็จะตั้งไว้ แล้วเราก็จะเอา อุปกรณ์ทุกอย่างใส่ลงไว้ในนี้นี่ทุกคน เนี่ยเราก็จะมีไอ้พวกเนี้ย พวกจอกเนี่ยทุกคนนี่พวกจอกเราก็จะใส่ไปนี้ เหมือนกับเราย้ายถิ่นฐานทุกคน มาดูกันว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง มาเห็นว่าน่าจะมี บ้างตัวแบบเด็ดๆเลยนี้ โอเค เดี๋ยวมันก็เติมน้ำให้ในนี้ ทุกคน โอ้โหบังเอียดกลัวว่ามันจะไม่มีอะไรกินนะทุกคนเพราะบังเอียดไม่ได้อาหารเลยบังเอียดปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแต่ว่าบังเอียดเคยทำมาแล้วหลายปีแล้วแหละ มันรอดทุกคนรอดข้ามปีมาได้ เพราะว่ามันมีพืชพันธุ์เยอะพืชผักเยอะทุกคนเนี่ยจอกแหนในนี้ มันก็จะอยู่ได้นะปลากัดนะ มันอยู่กับธรรมชาตินะทุกคน นี่ เราก็จะย้ายแบบนี้เลยทุกคนสดๆร้อนๆเลย มา ย้ายเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่ได้ช้อนปลากัดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันน้ำแห้ง ถ้าจะมีก็มีคลิปตามหาปลากัดที่ว่าติด แห้งอยู่อะไรแบบนี้ทุกคนติดน้ำแห้งอยู่แบบนี้นะขุดหาปลากัดแบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นให้ช้อนไม่มีที่ช้อนแล้ว แห้งหมด ก็ช่วงนี้ก็ดูคลิปว่าวไปในช่องบังเอียดแล้วก็บังเอียดเซียนทุกอย่างนะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะล้างบ่อให้ดูแล้วก็ สอน เคล็ดลับต่างๆอะไรแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะเอาไอ้พวกนี้ ไปไว้อีกที่ดีกว่า แป๊บนึงทุกคน แล้วไม่แน่อาจจะมีปลากัดติดอยู่ด้วยนะ แต่เราก็เอาไป แป๊บนึงนะทุกคนใช้เวลาหน่อยนะทุกคนในการล้าง มันอาจจะมีปลากัดติดอยู่ในนี้บ้างแต่ว่ามันก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งมันก็จะรอดได้ โอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้มึงคิดว่า เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วเราจะมาตักกัน มาป้าบ โอ้โหได้ลูกมาทุกคน เป็นลูกปลาหัวเงินหัวตะกัวหรือว่าปลากัดวะ เดี๋ยวโอ้โหลูกปลาหัวตะกัวเดี๋ยวเราจะพาไปใส่ในนู้น ยังไงก็ไม่แน่ใจว่ามันมาได้ยังไงมาจากไหนนะทุกคน โอ้โห ลูกมันโคตรเยอะอะ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้ได้ปลากัดมาตัวหนึ่ง แต่ว่าเป็นลูกปลาหัวเงินน่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่รวมไปก่อนไหม นี่ทุกคนไม่แยกดีกว่า เนี่ยเป็นลูกตัวเล็กมากเลยทุกคน เดี๋ยวไงเป้าใส่ในนู้น เดี๋ยวมึงเงียบค่อยให้ดูนะทุกคน โอ้มีอีกทุกคนมีอีก นี่ตัวของเรา เรียนของเรา เดี๋ยวมันก็ถ่ายให้ดูนะทุกคนว่ามันมีจริงๆ แล้วมันก็มายังไงก็ไม่รู้ โอ้โหมีอีกลูกมันโคตรเยอะ เนี่ยได้ลูกปลาส่วนมากได้จะเป็นลูกปลา ปลาหัวเงินนะทุกคนมาได้ยังไงทุกคน เพาะปลากัดแต่ว่าได้ลูกปลาหัวเงินเฉย แบบไหนนี่เขาเรียก ใส่นี้ดีกว่าน้ำจะเยอะ โอเค ตอนนี้ยังไม่เจอปลากัดเลย ตักยังไง เอ้ยมีแต่ลูกปลาหัวเงินตอนนี้ เยอะมาก เอ้ยมาจากไหนวะ มาได้ยังไงวะ เอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบนี่ทุกคนดู เนี่ยตัวเล็กมาก เดี๋ยวพาไปก่อน เอ้ย มันเป็นอะไรที่แบบเอ้ยตกใจนะทุกคนว่าเอ้ย ทำไมเพาะปลากัดแล้วได้ปลาแบบนี้ ได้มาแล้วทุกคนตอนนี้ปลากัด เนี่ยทุกคนปลากัดน่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นแม่พันธุ์ โอเคใส่ไว้ โอเค เดี๋ยวจะไล่มันมานี่นะ โอ้ยอยู่แล้วทุกคนโอ้ยโอ้ยคู่สองเลยทุกคน นี่ทุกคน โอ้โหดู เห็นดูนะนี่ โอ้ปลากัดยักษ์ทุกคน ปลากัดยักษ์สมบูรณ์ดีมาก ทุกคนปลากัดยักษ์สมบูรณ์ดีมาก อุ้ยเดี๋ยวเงี้ยให้ดูนะ เงี้ยให้ดูปลากัดยักษ์กับเบญจรงค์ทุกคน มันอยู่ด้วยกันได้ นี่ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวจะดูโอ้โหใหญ่มากทุกคน โอ้แม่พันธุ์มันนี่ทุกคน นี่คนปลากัดยักษ์นี่ ใหญ่มากโอ้โหสวยเดี๋ยวมันก็ให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวใส่ไว้นี่ก่อน เฮ้ยที่จริงมีเบญจรงค์ด้วย เบญจรงค์มันไหนวะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะทุกคนแต่ว่าพอตักขึ้นมา มันมีเฉยนะทุกคน โอ้โห สวยมากทุกคนตัวนี้ ไม่อยากจะย้ายมันเลยทุกคนโอ้โหทุกคนดู ตัวนี้อย่างสวยเลยทุกคน หล่อมาก ดูทุกคน ตัวนี้หล่อมากทุกคน ดู หล่อเลยทุกคนนะตัวนี้นะ โอ้ดูโอ้ยดุนชิบหายแล้วหล่น เอา ทูน เอาทุกคน เอาทูนแล้วทุกคน อ้าว อ้าว อ้าวถูกแล้วทุกคนอ้าว อ้าวไปไหนแล้ววะ โอ้โหตักยากเหมือนกันนะทุกคน แบบนี้ไม่น่าพลาดนะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย โอ้ลูกมัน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  ลูกมันลูกมันโอ้ยเดี๋ยว ได้ปลากัดนี้มาทุกคน ได้แม่พันธุ์มา ตัวไม่ใหญ่นะแม่พันธุ์อะไรเราไปนี่ โอเค ไปกันต่อ โอ้ยโดนแล้วทุกคนเมื่อกี้โดนน่าจะโดนตัวใหญ่ น่าจะโดนตัวใหญ่เมื่อกี้ โอ้โหใช่ โดนตัวใหญ่กับลูกมัน นี่ทุกคนลูกปลากัดนี่ ตัวใหญ่สวยมาก โอเค โอ้โหใหญ่จริงอ่ะทุกคน ใหญ่มากด้วย ได้มาสองลาว โอเค มันกินได้นะทุกคนอาหารมีนะที่จริงอ่ะ แต่ผมอยากแกะอันนู้นดีกว่าเพราะว่าเวลาน้ำมันร้อนมาก กลัวว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรใหญ่ทุกคนปลาอะไรวะ ได้ไหม เฮ้ย ไปไหนวะเมื่อกี้ โคตรใหญ่เลยโดนมือ ปลาอะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่รู้ปลาอะไรโดนมือมึงเห็นนะตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่ใช้ได้แหละ เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย โอ้โหปลากัดทุกคน โอ้โหปลากัดตัวนี้ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นตัวนั้น นี่เป็นปลากัดนี่ทุกคน โอ้น่าจะเป็นลูกผสมอีสาน นี่ทุกคน โอเคแต่ว่าตัวใหญ่นั้นไม่น่าจะ โดนทีนะ เมื่อกี้ อ๋อเจอแล้วทุกคนหรือว่าเป็นโดนอะไรวะกบวะ โอ้โหตัวใหญ่ที่ว่าโดนน่าจะเป็นตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้ทุกคนนี่ โอ้โหนี่ทุกคนดู ปลากัดยักษ์โอ้ยเป็นจระง นี่ทุกคนเป็นจระงไหมโอ้โหเติบเลยทุกคนดู เติบเลยทุกคนว่าทำไมเติบเร็ว เติบจังเทเลยวะ เทเลยวะ เทเลยวะเทเลยวะ ช้าแรงมึงเอ็ด เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงกันนะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เนี่ยพอที่เลยวะ ช้าแรงเดี๋ยวนะ เทมันเร็วกว่า โอเค เทเลยทุกคน เทเลย โอเคหมด ได้ปะกันโอ้ได้แมงสาบ เอา หมดแล้ว เกลี้ยงกิบเลยทุกคน ไม่มีแล้วนะ เอาเก็บมา นี่ อุ้ยนี่ทุกคนเราได้ลูกมาตัวนึง นี่ เดี๋ยวมีใจดู นี่เราได้ลูกมาตัวนึงนี่ นี่ลูกปลาเลยไม่รู้ นี่คนนี่ นี่ นี่สวยไหมสวย นี่ทุกคน ผลงานเดี๋ยวมีใจดูทีละตัว ให้ดูเบญจรงค์ก่อนเลยทุกคนโอ้โห เบญจรงค์ใหญ่ทุกคนโอ้โหใหญ่มากจริง ทุกคนดู นี่ทุกคน ใหญ่เลยทุกคนใหญ่จริงทุกคนดู ใหญ่สวยเลยนี่ทุกคน มีไอ้อยู่ในนี้กว่าเพราะไงจะปล่อยลงมาในนี้ก่อนนี่ เป็นแน่ครับรู้เรื่องไหม เห็นไหมกระโดงก็สวย เต็มมากทุกคนดู ไปลงไปลูก ลงแบบธรรมชาติไปเลยลูกไป นี่มันจะปล่อยไว้ในบ่อนี้บ่อธรรมชาติของแท้ทุกคน นี่เห็นไหม นี่คนโอ้โหไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งปลากัดยักษ์ให้ดูสลับกันไปปลากัดยักษ์นี่ทุกคน เฮ้ยปลากัดยักษ์ทำไมเป็นจรงมันเยอะจังอะทุกคน มายังไงวะนี่ปลากัดยักษ์ทุกคน เดี๋ยวแต่คนว่าเฮ้ยยักษ์ยังไงวะเงียดดู ยักษ์จริงที่ใครที่บ้านใครมีตัวเท่านี้บ้างทุกคนดู ดูนี่ปลากัดยักษ์ ยักษ์ไหมทุกคน ดู ยักษ์ไหมล่ะ ยักษ์ไหม เต็มมือทุกคนดู สวยแล้วก็จะเอามาเนี่ยปล่อยลงรวมกันแบบนี้มันจะผสมพันธุ์นะทุกคน เป็น เบญจรงค์แล้วก็ นี่คนเบญจรงค์แล้วก็ ออกมาเป็นปลากัดยักษ์ด้วยโอเคไปลูกไป โอเคไปแล้วไปกันต่อเลยทุกคนนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเบญจรงค์อีกตัวหนึ่งนะทุกคน ที่ผมคิดว่านี่ทุกคน นี่คนโอ้โห โอ้โหทุกคนดู ดูดูดู ดูคนดูโอ้โห ใหญ่ด้วยทุกคนดู ดูทุกคน ดูสวยไหมทุกคน สวยมากเลยนะ นี่ มันอยู่สบายทุกคนในนี้ ตัวใหญ่ด้วยดู ไปเลยลูกโอเค ไปหาที่ที่สวยๆนะ นี่มีอีก ตัวนี้ก็สวยนะทุกคนตัวนี้เป็น ตัวนี้บางอย่างไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นอีสานนะตัวนี้ ผสมอีสานไม่ได้เหมือนเนาะดู เงี้ยใจดู ตัวนี้น่าจะเป็นผสมอีสานแน่เลยทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนดูเนี่ยเกล็ดมันก็ดู ไม่มันน่าจะไม่ค่อยใช่ ปลากัดใต้ธรรมดานะทุกคนดู เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้หรือว่าหมาเฉย มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาโอเคไป แล้วก็ที่เหลือจะเป็นลูกๆแม่พันธุ์มัน เดี๋ยวมันก็จะเทลงไปเลยนี่ เทมุมนี้เลยเมื่อรอบที่แล้วเราเทมุมนู้นใช่ไหม รอบนี้เราเทมุมนี้ มันก็จะได้นี่ทุกคนนี่ โอเค มันก็จะลงไปหา ที่ผสมพันธุ์ของมันนี่บ่อนี้บ่อธรรมชาติของมันเนี่ย สวย เป็นไงล่ะทุกคนแต่ละโอ่งของบังเอียดแต่ละบ่อของบังเอียดนี่บอกเลยว่า มีแต่ของดีๆนะทุกคนแล้วก็ ทิ้งระยะห่างไว้สักพักเดี๋ยวเราค่อยบ่อนี้กับบ่อนี้อีกนะทุกคนว่ามาลุ้นกันว่าจะได้ปลาอะไรอีกเราก็จะใส่ไปบ่อใหญ่หมดเลยนะผมฉะนั้นหากชอบใจกดไลค์หากไม่ใช่กดใจอยากไม่อยากอะไรกด subscribe ได้พบบังเอียดเซียนแล้วก็ได้ไปเกิน สวัสดีครับ บังเอียดลืมให้ดูลูกปลาหัวเงินนี่ทุกคนที่บังเอียดเอามาลงเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าปลาหัวเงินเราเป็นปลากัดนะทุกคนนี่ ลูกมัน ซึ่งไม่ใช่ตัวเดียวนะคนเมื่อกี้หลายตัว หลายตัวเลยแบบนี้นะทุกคน นี่น้องหนุ่มวิ่ง มันวิ่งนะมันชอบแอบนะทุกคนแล้วมันมาได้ไงไม่รู้ ไม่เป็นไรแหละก็ไว้มันโตเดี๋ยวก็รู้เรื่องว่าเป็นปลาอะไรน่าจะเป็นปลาข้ามสายพันธุ์ทุกคนสวย